ณ บ้านของตาใบและยายขวัญ
พงเอ้ยพงสายแล้วนะลูกมากินข้าวได้แล้ว พง
เออเออเออได้ยินแล้ว จะเรียกอะไรกันนักกันหนาน่ารำคาญ อ่ะนั่นไหนละจานข้าว นึกว่าจะตักข้าวไว้รอซะอีกเห็นเรียกจัง
เอ๊ะ เอ็งนี่ นี่ยายนะไม่ใช่คนใช้ เอ็งก็โตแล้วหัดคิดบ้างสิ
ช่างร้านเถอะตา เอานี่กินข้าวซะได้รีบไปโรงเรียน
เออตาไหนๆผมก็จะจบม หก แล้วตาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ใหม่หน่อยดิ
พงเอ้ยช่วงนี้เราต้องประหยัดบ้าง ตัวแกเองก็ต้องประหยัดประหยัดหน่อยสิ
ไอ้รถคันเก่าเราก็ยังใช้ได้อยู่ เอ็งก็ไปใช้ก่อนก็ได้นี่นา ไม่เห็นต้องซื้อใหม่ให้เปลืองเงินเลย
ใช่ใช่พี่พงษ์แพรว่าเราก็ต้องใช้ใช้ไปก่อน ดีกว่าไม่มีใช้นะพี่
เอ็งหยุดเลยแพลว แม่เป็นน้องข้ายังจะมาส่องสอนข้าอีกไม่โกงไม่กินมาลักข้าวไปโรงเรียนแล้วเว้ย
เอาแล้วนี่เองจะไปไงล่ะพง
ให้เพื่อนมารับ
ในห้องเรียนของพงษ์
เอาล่ะครูก็สอนเรื่องประกันภัยมีประโยชน์อย่างไรมาแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำรายงานมาส่งครูด้วยนะไม่งั้นครูจะหักคะแนนเธอเอาล่ะใกล้จะหมดชั่วโมงแล้วใครมีอะไรสงสัยไหม
สวัสดีครับครู
นี่วันแรกของสัปดาห์เธอก็มาสายแล้วเหรอเนี่ย
ครูผมก็มีธุระนะ
ธุระอะไรของเธอฮะ
คือว่า
แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเข้ามานั่งที่นี่คาบชั่วโมงเธอก็โดดเรียนกันสัปดาห์หน้าคำสั่งครูไปตามเพื่อนที่เข้าเรียนอีกสิบคนให้เข้าเรียนด้วยนะไม่งั้นครูจะหักคะแนน
ครับครูแจ่มจันทร์
ดีจ้ะถ้างั้นอย่าลืมทำการบ้านเรื่องประกันภัยมีประโยชน์อย่างไรเป็นรายงานมาส่งครูด้วยนะ วันนี้พอแค่นี้แหละ
ครับทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ระหว่างที่หลานทั้งสองไปโรงเรียน ก็มีพนักงานขายประกันมาเสนอขายประกันให้กับตาและยาย
มีใครอยู่บ้านไหมคะ
ไปดูสิยายใครมาน่ะ
เอ้าแม่หนูสองคนนี้เป็นใครกันเนี่ย
ค่ะหนูมาจากบริษัทประกันภัยชีชีวิต อาร์ ซี ซี ค่ะ
เอาเชิญเข้าในบ้านก่อนสิแม่หนู
ขอบคุณค่ะ
เอาเชิญนั่งจ้ะ
ค่ะ วันนี้หนูก็มีข้อเสนอการทำประกันภัยให้กับคุณตาคุณยายได้ฟังนะคะ คุณตาคุณยายพอมีเวลาว่างฟังหนูสักห้าถึงสิบนาทีบ้างไหมคะ
ว่าไงนะยาย
ฟังแม่หนูสองคนนี่สักหน่อยก็ดีนะตาไอ้เราก็แก่จะปูนนี่ละไม่ทำก็ถือว่าได้ความรู้ติดสมองไปละล่ะ
ค่ะ งั้นหนูจะให้เพื่อนหนูเป็นคนอธิบายรายละเอียดของการทำประกันภัยให้กับคุณตาคุณยายได้ฟังนะคะ
ว่าละพ่อหนุ่มคนนี้เป็นใครกันล่ะ
อ๋อ นี่คือนาวินค่ะ คนที่จะมาอธิบายรายละเอียดของการทำประกันภัยให้กับคุณตาคุณยายได้ฟังนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณตาคุณยาย ก่อนอื่นผมต้องขอถามก่อนเลยว่าคุณตาคุณยายอาศัยกับใครครับ
อยู่กับร้านสองคนนะ
พ่อกับแม่มันเสียตั้งแต่มันยังเล็กแล้วล่ะ ว่าแต่พ่อหนุ่มถามไปทำไมหรือ
ค่ะ ที่เราถามก็เพราะว่าเราจะได้อธิบายรายละเอียดของการทำประกันภัยให้กับคุณตาคุณยายได้จงตรงจุดและไม่เสียเวลาไงคะ
เอาละไอ้ประกงประกันนี่มันคืออะไรล่ะแม่หนู
ค่ะ งั้นหนูจะให้นาวินเป็นคนอธิบายเลยนะคะ
ครับประกันที่ผมจะอธิบายให้คุณตาคุณยายฟังนะครับ เป็นประกันภัยชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะครับ ประกันภัยชีวิตแบบสะสมทรัพย์เป็นประกันภัยชีวิตที่ บริษัทเราจะจ่ายเงินประกันให้แก่ผู้เอาประกันประกันนะครับ เมื่อชีวิตของผู้เอาประกันอยู่ครบกำหนดสัญญา หรือจะจ่ายเงินให้แก่ผู้รับประโยชน์เมื่อ ผู้เอาประกันเสียชีวิตลงภายในระยะเวลาประกันภัยนะครับ ประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับ เป็นประกันภัยชีวิต เป็นส่วนผสมของการคุ้มครองชีวิตและการออมทรัพย์นะครับ ส่วนการออมทรัพย์คือ ส่วนที่ผู้เอาประโยชน์ หรือผู้เอาประกันชีวิตจะได้เงินคืนนะครับ เมื่อสัญญาครบกำหนดครับ
ค่ะ และนี่คือรายละเอียดของการทำประกันภัยให้กับคุณตาคุณยายนะคะ ถ้าคุณตาคุณยายสนใจทำประกันกับทางเรานะคะ สามารถติดต่อได้ทางบริษัทของเราได้เลยค่ะ
ว่าไงล่ะตายายก็ว่าน่าสนใจดีเหมือนกันล่ะ
เมื่อตากับยายอ่านรายละเอียดจนครบ และตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจทำประกันให้หลานชายคนโต
ขอบคุณมากนะครับคุณตาคุณยายที่ไว้ใจทำประกันชีวิตกับทางบริษัทของเรา
ย้อนมาที่โรงเรียนก่อนกลับบ้าน
ไอ้เม่นครูสั่งการบ้านอะไรวะ
รายงานเรื่องประกันภัยอ่ะ
ประกันอะไรวะข้าไม่เข้าใจเลย
ประกันอ่ะมันเป็นการสร้างนิสัยการออมมีประโยชน์มากมายเลย
เอ้าแล้วฝากธนาคารก็ไม่ออมเหมือนกันเหรอวะ
อันนี้ออมคนละแบบเวลาเราอยู่ครบกำหนดน่ะเราก็จะได้เงินคืน
หรอข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ค่าทำค่ารู้เรื่อง
เออเออช่างมันอย่ามัวไปสนใจกับเรื่องไร้สาระกลับบ้านกันเถอะไป
อย่าลืมทำการบ้านนะ
อ่าไม่ลืมไม่ลืม
เมื่อพงษ์กลับมาถึงบ้าน
ตา ตา นี่รถใครหรอ
ฮะรถเองนะลูก
จริงเหรอครับตา สวยจังเลยครับ ขอบคุณมากนะครับตา ขอบคุณมากครับยาย
ไม่เป็นไรลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ตาก็อยากจะให้ของขวัญกับเองบ้างนะพงษ์
ครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะ
ขับรถดีๆนะลูกนะ
ครับ
หลังจากที่พงษ์ได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ก็ดีอกดีใจ พงษ์ใช้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่ตากับยายซื้อให้ไปโรงเรียนกับแพรวทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่ง วันสอบวันสุดท้าย พงษ์กับแพรวก็มาโรงเรียนกันตามปกติเช่นทุกวัน แต่วันนี้พงษ์กลับส่งแพรวไว้ที่หน้าโรงเรียน
เอาแพลวลงก่อน
จะไปไหนล่ะพี่พงษ์นี่ก็จะได้เวลาเข้าแถวแล้วนะ เดี๋ยวก็สายอีกหรอก
เอ๊ะ เอ็งนี่ นี่เอ็งเป็นน้องข้าหรือแม่ข้ากันแน่วะ ข้าจะไปไหนก็เรื่องของข้าสิ น่ารำคาญเว้ย
แล้วพงษ์ก็ขับรถออกไปด้วยความรีบที่จะไปรับเพื่อน ความประมาทในการขับรถทำให้พงษ์ขับรถไปชนเข้ากับรถยนต์ที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยท้ายตลาด
ช่วยด้วยช่วยด้วยรถชนคน มันตายไหมเนี่ย นี่ไอ้พงนี่ต้องไปบอกตาใบกับยายขวัญก่อน
ณ บ้านของตาใบและยายขวัญ
ตาใบ ตาใบ ยายขวัญแย่แล้ว
อะไรพอ อะไรไอเมนเป็นอะไร
ไอ้พงอ่ะไอ้พงมันแย่แล้ว
ไอพงมันเป็นอะไรลูก
ไอ้พงมันถูกรถชนที่ท้ายตลาดนะยาย
ตาใบได้ยินดังนั้นถึงกับเข่าอ่อนเป็นลม จนยายขวัญกับเม่นต้องมาประคอง
เขาบอกว่ามันตายคาที่เลยนะยาย
โธ่ ไอ้พงษ์ ไม่น่าเลย
ในโรงพยาบาลณห้องดับจิต
พงษ์ พงษ์หลานตา หลับให้สบายนะลูกอย่ามาห่วงเลย
พี่พงษ์พี่พงษ์ไปไหนพี่พงษ์
ไม่ดีแล้วหลับแล้ว เราสบายนะหลานยาย
หลังจากนั้นก็นำศพของพงมาไว้ที่บ้านเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อไป ในขณะเดียวกันเม่นก็พาแพรวไปทำเรื่องประกันที่บริษัทประกันภัยชีวิตที่ตาใบเคยทำไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บริษัทประกันภัย อาร์ ซี ซี ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือตากับยายได้ทำประกันชีวิตไว้ให้กับพี่ชายของเด็กคนนี้นะครับ
ค่ะ คือพี่ชายหนูได้เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ ไม่ทราบว่าเราต้องนำหลักฐานเอกสารอะไรมาติดต่อเรื่องคะ
ค่ะ กรณีที่ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ เอกสารที่ต้องนำมายื่น เพื่อติดต่อขอรับค่าสินไหมทดแทน ก็จะมีกรมธรรม์ประกันชีวิต ใบเสร็จรับเงินงวดสุดท้าย ใบมรณะของผู้เอาประกัน ทะเบียนบ้านของผู้รับประโยชน์ บัตรประชาชนของผู้รับประโยชน์ สำเนาประจำวันแจ้งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สำเนาบันทึกประจำวันจากเกิดเหตุ ใบชันสูตรศพค่ะ
ครับ ตากับยายได้ซื้อรถจักรยานยนต์ไว้ให้ แล้วผู้เสียเสียชีวิตนะครับ ได้ขับรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถยนต์นะครับ ในกรณีนี้ตากับยายจะได้รับค่าสินไหมทดแทนไหมครับ
ค่ะ ในกรณีที่มอเตอร์ไซค์เป็นของผู้ใช้เองนะคะ ก็ต้องได้รับแน่นอนค่ะ ส่วนค่าสินไหมทดแทนที่จะได้รับก็ประมาณ หนึ่งแสนบาท แต่ก่อนที่จะได้รับเงินจำนวนนี้นะคะ ต้องยื่นเอกสารหรือหลักฐานให้กับทางเราก่อน ก็จะมีสำเนากรมธรรม์หรือเอกสารที่ทางราชการออกให้ สำเนาบัตรประชาชน ขูดเลขตัวถังรถสี่ชั้น สำเนารายการจดทะเบียนหรือสัญญาซื้อรถของเจ้าของ สำเนาบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่สอบสวน สำเนาใบเสร็จรับเงิน ใบรับรองแพทย์ ใบสีสันสอนของพรบค่ะ ในส่วนข้อที่ หกถึงแปด สามารถขอขอได้จากห้องพักผู้ป่วยได้เลยค่ะ
ห้าปีผ่านไป หลังจากพงษ์เสียชีวิตลง แพรวก็ตั้งใจเรียนมากขึ้น จนจบปริญญาตรีตามที่ตากับยายหวังเอาไว้ด้วยเงินประกันชีวิตของพี่ชาย
สวัสดีค่ะตา สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีจ้าลูกเอาเชิญเข้ามานั่งกับแพลว
เป็นไงบ้างเจ้าลูกไปทำงานวันแรก
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ตากับยายทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็กำลังพูดเรื่องเก่าๆกันอยู่นะ
คิดถึงไอ้พงมันเนาะตาไหม
เออ นี่ถ้ามันยังอยู่ มันก็คงจะเรียนจบ มีงานมีการดีๆทำแล้วล่ะ แต่นี่ยังดีนะที่เราทำประกันไว้ให้หลานมันน่ะ ไม่งั้นแพลวมันก็คงไม่มีเงินเรียนจนจบ มีงานมีการดีๆทำแบบนี้หรอก
ใช่ใช่เป็นบุญของเองนะแพรวเอ้ยแต่ก็คงเป็นกรรมของพี่เองละ
พี่พงษ์ก็ไปสบายแล้ว ส่วนแพลวก็ได้ทำงานที่ดี เงินเก็บตอนนี้แพลวก็พอมีอยู่บ้าง แพลวว่าจะทำประกันอาวุโสให้กับตากับยายดีไหมจ๊ะ
โธ่หลานเอ้ย ตากับยายก็แก่จนปูนนี้แล้ว คงไม่ได้ใช้เงินหรอกมั้ง
ตาใบแกนี่ร้านมันจะทำก็ให้ร้านมันทำไปเถอะ ขอบใจเองมากนะแพรวร้านรักเองยาย
ก็แพลวมีแค่ตากับยายนี่จ๊ะ